เฮีย
เฮ้ย
เฮียอะไรวะ
มนุษย์
เฮีย สวัสดีครับวันนี้ก็พบอีกผมอีกแล้วนะรายการออมสินทีวีนะฮะเฮ้ยเปลี่ยนชื่อแล้วนี่หว่า Aom Kimuji นะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกมอาบิม่วงนะครับเกม aooni นะครับผม มา เราเริ่มเกมกันเลยดีกว่า มาทุกคน คุณคิดว่าเขาชื่ออะไร ตั้งชื่ออะไรดี ฮิโรชิมันไม่ใช่ทางของเรานะครับ ลองตั้งชื่อมันลบยังไงวะลืม ลบชื่อไงวะอ๋อนี่ เราตั้งชื่อว่า สมชายนะครับ สมชาย ไปกันเลยสมชาย แม่ พวกเราได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับคฤหาสน์ ร้างในย่านชานเมืองเก่า ที่ซึ่งกล่าวขานกันว่า มีอสุรกายอาศัยอยู่ ทาคุโร่
ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรแปลกเลยดิทุกอย่างมันดูปกติดี
มิคา แต่ฉันว่าในนี้มันหนาวมากเลยนะ ทาเคชิ
<laughs>
ทาเคชิ เอ้ยทาเคชิเอ็งเงียบทำไมวะ ทาเคชิ เอ็งก็พูดสิ เอ้ยทาเคชิเอ็งอย่านานดิวะ ข้าตัดคลิปยากนะเว้ยทาเคชิเอ็งก็พูดเร็ว ตามมึงแล้วทาเคชิ
ว่า
ทักทายก็ได้นะครับผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพวกเรารีบออกมาจากที่นี่กันดีกว่า
ทาคุโร่
เริ่มเป็นทาคาชิกลัวเหรอ
ปวดบ้าเหรอวะ
<laughs>
ทาเคชิตกใจหน่อย
อืม
ทาเคชิตกใจอะไรวะเนี่ย
เออเออฉันว่าควรรีบออกมาจากที่นี่ให้ เร็ว
อย่างงี้เง่าไปหน่อยเลยนะ ไม่มีทางที่เจ้าอสุรกายจะปรากฏตัวออกมาหรอกนั่นน่ะมันมีแต่ในนิยายวิทยาศาสตร์เท่านั้นแหละ อี
เออ เอ๊ะ <laughs>
โอ้
สมชาย
กูชื่อสมชายไงมึงลืมชื่อกูเหรอ
ระ ระวังตัวด้วยนะ
มันมีแต่วิทยาศาสตร์เท่านั้นแหละอี ไหนดูสิมีอะไร ก็แค่จานทำไมถึงมีจานแตกบนพื้นอย่างนี้เนี่ย พบชิ้นส่วนของจาน ไป สวัสดีทุกคนเลยครับที่เข้ามานะครับวันนี้เราเล่นเกมอาเบะม่วงนะครับผม เพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่เห็นมีเลยทุกคนหายไปไหนกัน ครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ อะไรนะ เปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เปิดไม่ได้ สวัสดีทุกคนเลยนะครับทุกที่เข้ามาทักทายก็ได้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับเกมนี้เป็นเกม ว่าเราทำไงดีวะ
มีบันไดขึ้นไม่ใช่อ่ะ
ขึ้นข้างบนเหรอ อะไรวะเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
หินเขียว
<laughs> เหี้ยอะไรเนี่ยใครมันจะไปดูออกวะเนี่ย
บลูปริน
คือ มึงแผนผังบ้านมึงยังกับเด็กอนุบาล2ล็อก ห้องนี้ ห้องนี้เข้าได้เว้ย เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย สั่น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 
ทาเคชิสั่นวะ ทาเคชิ
อะไรก็สั่นไง
แล้วคนอื่นไปไหน แม่งไม่ตอบเฮียอะไรเลยวะหลอนว่ะไอ้เฮียนี่ไม่ตอบเฮียอะไรเลยสั่นเลยสั่น
หลอนแล้ว หลอนแล้ว
อาคิโร่
เฮ้ย
โคจิโร่
เฮ้ยอะไรวะ กุญแจห้องสมุดวะ ห้องสมุดเป็นห้องไหนวะ ตรงนี้เปล่า เฮีย
เฮ้ย
เฮียอะไรวะ
มนุษย์ไปน่ะ
คนหรือเปล่าไอ้เฮียตัวใหญ่ยังวะ
ไอ้
ไหนมึงอยู่ไหนมึงออกมาดิ ออกมา ออกมาสิวะ ไม่มี เจอกุญแจห้องนอน แจห้องนอนอยู่ไหนวะอะไรวะไอ้เชี่ย เชี่ยนี่ ขวายนี่กูจะหนียังไงเนี่ย ขึ้นบนหาเพื่อนก่อนละกันกูไม่รู้อะกูหาเพื่อนก่อนละกันเพื่อนกูอยู่ไหน ฮัลโหลเอาเพื่อนหายไอสัตว์ ไม่ได้แดกกูหรอก
จอดำบิดเลย
ตายปะเนี่ย อ๋อลืมกดออกเอา
เอา
อ๋อหลบได้
เขาเกียร์อะไรไปไหน
แล้วไอ้เคียทาเคชิไปไหนวะทาเคชิฮัลโหล อ๋อ เคียอะไรเนี่ยตอนแรกเข้าไม่ได้เลย เฮ้ย ประตูที่ไม่มีประตูอ่ะแต่มีตู้ให้หลบ ประตูที่ไม่มีประตูประตูที่ไม่มีทางไป ห้องนี้ อ๋อนี่ไงมันจะห้องนอน
เข้ามานอนแล้ว
นอนได้เปล่ากดนอนดิ นอนเอา
อะไรวะ
ล่วงมาที่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยห้องลับเปล่าวะ ไหนนะ
เล่นโดไปเล่น
ไงไปเล่นเปียโน
เดี๋ยวไปโดนดิ
โมซาร์ท
หืม
เอ้า
เฮ้ยอะไรวะ
เหี้ยเนี่ย อ๋อรหัส
อะไรวะรหัสคืออะไรอะ
ไหนลองใส่ดูดิมันใส่ไง
เท่าไหร่ดีเก้าว่าเลขเก้าเลขเก้าเลขหกเลขเก้าเลขเก้าว่า <laughs> ลอง
94ตัว
อะไรนะเลขเก้าสี่ตัว บ้าปะเนี่ย ไม่ถูกไม่มีเฮียอะไรเลย เก้าเก้าสี่ตัว บ้าปะเนี่ย ไม่ถูกไม่มีเฮียอะไรเลย เก้า
วันเดียวมึงยังไม่ไปหา เลยมึงจะรู้ได้ไงวะ
เปียโนเปียโน